สวัสดีค่ะทุกคน คือวันนี้หญิงเข้ามาในไดอารี่นะคะ เปิดไดอารี่มาแล้วถึงกับมึนตึบเลยค่ะ เขาบอกว่าจะมีใครกล้าส่งของแค้นให้มึง ขนาดใครนะ อ๋อ สโนดี้และเชียร์ มันยังไม่ส่งให้มึงเลย เขาลืมมึงไปแล้ว ว้าย ฮ่า นั่นแหละค่ะ อ่านให้ได้อารมณ์นะคะ หญิงเกมมิ่ง อ้าว นี่มันชื่อ channel เรานี่หว่า เดี๋ยว เอาชื่อ channel เราไปเป็นชื่ออวตาร งงเงิบเงิบ หู มีคนส่งไดอารี่ตั้ง 26 คน อันนี้รู้สึกจะเป็นโพสต์ของเราหรือเปล่า เดี๋ยว ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว เอ้า คือ what งงค่ะ งงตัวเอง ตอนนี้งงค่ะ ว่าอยู่ๆก็ทำไมรู้สึกมึนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไดของนางปลอมกันต่อเลยนะคะ เบื่อจังเลย เบื่อจริงๆ พวกขอทำคลิปเนี่ย กูทำแล้วพวกมึงจะน่าเสีย ทำคลิปอะไรหรอ มึงมีแนวจริงเปล่า โอเค เราขี้เกียจอ่านนะคะ เพราะว่ามันยาวๆนะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ก็สามารถไปอ่านได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่ออวตารมันให้นะคะ ทำไมเป็นหน้าเรา ปลอมอีกละ อีตัวปลอมได้ของแคสไปส่งให้มันทำ หืม ทำอะไรนะ ทำไร มึงอิจฉาหรอ เออ ประมาณนี้เนาะ เบื่อจังเราตัวจริงเว้ย อีตัวปลอม แม่แย่งเพื่อนกูไปทำไม เดี๋ยวนะ แม่แย่งเพื่อนกูไปทำไม นางเขียนตกมากเลยอะ อันนี้น่าจะเป็นโพสต์กิจหรือโพสต์แชร์อะไรสักอย่างที่ลบไปแล้ว นั่นแหละค่ะ เราจะไม่อ่านนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บ๊ายบาย ก็นั่นแหละค่ะ ก็มึนๆอยู่เหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย